วันนี้ไปทำงานกับเรากันทุกคน ซึ่งวันนี้มันจะมาแปลกใหม่คือเราไม่ได้ขับรถไป เราจะเดินทางด้วยรถสาธารณะ เริ่มจากที่เรานั่งรถเมล์แล้วต่อเรือนะจ๊ะ เป็นทางที่เร็วที่สุดและใช้เงินถูกที่สุด วันนี้เราก็จะมาถึงออฟฟิศประมาณ8โมงครึ่ง เดินถึงโต๊ะก็ประมาณ8โมง50 หลังจากเก็บของที่โต๊ะเรียบร้อยเราก็ลงมาซื้อกาแฟเย็นๆสักแก้ว ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานของวันนี้ค่ะ แต่ดูหน้าตาก็น่าจะรู้ว่าง่วง ไม่ไหว กาแฟก็ไม่ได้ช่วยอะไร In generally, I start work around 9 a.m. and then after that around midday I have lunch and then back to work around 1 p.m. every day. ก็อย่างว่าเนาะก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเราก็มาทำงานต่อ meeting เล็กน้อย catch up กับทุกคน และเราก็เลิกงานตอนประมาณ6โมงเย็น หลังจากนั้นวันนี้เรามีอีเวนท์ทีมเราชวนกันไปวิ่งทุกคน
การวิ่งของเราจะร่วงหรือจะรอด มาดูนะคะ วิ่งจากเซ็นทรัลเวิลด์ไปสวนลุม สู้ค่ะ สู้ไหมคะ
มาวิ่งสวนลุมมาทำอะไร ไม่ได้มาวิ่งมาทำคอนเทนต์ เหงื่อออกนิดหน่อย ไม่เยอะเท่าไหร่ ชิวๆ ระยะทางทั้งหมดของการวิ่งวันนี้คือจากเซ็นทรัลเวิลด์มาสวนลุม 1 กิโล วิ่งในสวนลุม 1 รอบ 2.5 กิโล แล้ววิ่งกลับอีก 1 กิโลนะคะ ก็ประมาณ 4.5 กิโล เหนื่อยสัสหลังจากที่เราวิ่งอะไรเสร็จสรรพเราก็กลับไปที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วเราก็หยิบกระเป๋ากลับบ้านนะจ๊ะ วันนี้เราเดินทางด้วย BTS แล้วต่อ MRT สายสีน้ำเงิน ต่อด้วย MRT สายสีเหลือง พอลง MRT สายสีเหลือง เราก็ต่อ Bolt ก็คือวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอีก ก็คือค่าเดินทางแพงมากค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันสบายกว่าการที่เรานั่งเรือกลับอีกอย่างเรือหมดแล้วตอน2ทุ่มครึ่งมันไม่ทัน สุดท้ายแล้วเรามาถึงบ้าน4ทุ่มครึ่งที่วิ่งมาทั้งหมดไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย เพราะกูมาแดกมาม่าตอน4ทุ่มครึ่งแม่งเอ้ยหิวข้าวชิบหาย